ราศีพิจิก ตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุด หรือจุดที่ดาวพฤหัสแข็งแรงที่สุด ถือว่าเป็นพลังงานบุญใหญ่ ที่เปิดประตูแห่งความสำเร็จให้กับคุณ การงาน สิ่งที่คุณอดทนทำมานานกำลังจะเห็นผล มีโอกาสได้ผู้ใหญ่เมตตา ได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือได้รับชื่อเสียงที่รอคอย การเงินและโชคลาภ เงินเก่าที่ค้าง เงินบุญ เงินช่วยเหลือ หรือโชคลาภจากการมูเทพต่างๆ จะเริ่มทยอยกลับมา ดวงเปิดรับทรัพย์แบบไม่คาดฝัน ส่วนเรื่องความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักที่มาจากบุญเก่า คนที่มีคู่จะกลับมาดูแลและเข้าใจกันลึกซึ้งกว่าเดิม พลังของดาวพฤหัสครั้งนี้เหมือนแสงส่องที่มาเปลี่ยนชีวิตคุณ เดือนนี้ราศีพิจิกขอให้ตั้งใจไว้สิ่งดีๆ กำลังเข้ามา เพราะบุญกำลังหนุนอย่างแรง พิมพ์มาเลยว่า ดวงเปิดรับโชค